ทำไมมันหน่วงหน่วงอ่ะโอ้ยลืมเปิดไมค์ ทำไมมันหน่วงหน่วงอะครับ หน่วงหน่วงเหมือนกันไหมครับพี่
ไม่นะเพราะว่าผมปรับต่ำสุดเลย
ไม่
ผมปรับตันทุกอย่างอะมันมีหน่วงบางช่วงอะ
ปรับต่ำสุดทุกอย่างเลย <laughs> ไม่หน่วงเลย
แล้วผมลองปรับลงนะ
ไม่ตก น้ำพูดใส่
บอกเอาหมดยัง
ลงเมืองไหนครับ พี่พูดแล้วนะว่าแบบ
ผมไม่เคยเล่น Minecraft อ่ะ
พี่พูดแล้วนะว่าเหมือนกันกับ Minecraft
เพื่อนเราอะ
มันเหมือนวะ ผมว่าไม่เคยเล่น Minecraft
ผมเคยผมว่า มัน
ผม
มันมีโหมดอ่ะมันมัน
ผมเพิ่งมา ผมเพิ่งมาแตะเกมจริงอะครับปกติเล่นแต่ Minecraft
ครับ เหมือนหลอกไหมครับเลย ไหมครับมันต้องตัวเหลี่ยมไม่ใช่ไง
แต่นี่มันไม่เหลี่ยมอะ ทำไงอะครับตั้งค่าได้ไหมครับ
อืม ตั้งไม่ได้ครับ ตั้งได้ผมก็ตั้งเป็นตัวเหลี่ยมไปนานละ
อ๋อ เฮ้ยปรับภาพต่ำสุดเลยละกัน
ยิงมุมเลยนะ
เออปรับต่ำๆนะครับ แต่ผมปรับภาพสูงสุดอะ
ผมปรับสูงแล้วเมื่อกี้เครื่องมันร้อนครับ แต่ถ้าเครื่องมันเย็นอะปรับได้อยู่
อ๋อ ปรับภาพสูงแบตหมดไว
ใช่ครับ เหมือนกับ Minecraft เลยครับ
เฮ้ยไอ armor
มีแต่หน้าไม้นะ
สร้างบ้านได้ไหมครับ
เออมีแต่หน้าไม้
เขาสร้างไว้ให้แล้วครับเกมเนี้ยไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยากเขาสร้างให้แล้ว
อ๋อ คือเราเล่นได้เลยใช่ไหมครับ นี่ศพแรกศพศพแรกตั้งแต่เล่นมา
พีพีเอามา อ๋อผมโคตรแรง ตรงนี้มี เอส แอล อาร์ นะฮะ
เอส แอล อาร์ คือปืนอะไรอะครับ
ปืนสไนด์นี่แหละครับ แต่ว่ามันยิงต่อเนื่องได้ ไม่ต้องชัก
อ๋อโหไม่ได้ชักก็ไม่มันอะดิครับ มันคืออะไรอะ
มันเป็นกล้องครับกล้องส่องทางไกล
ไม่อะไรบินมาครับ
ลงไปหนึ่งตัว
ทำไมพี่โหดจังครับ
บอทบอทไต้หวันนะ
ไม่แน่ใจ
อยากโหด อยากโหดแบบพี่ต้องทำไงครับ
บางทีบอท บางทีบอทแม่งก็ตั้งชื่อเหมือนคนนะอย่าตกใจ
มารับหน่อย
มีคนฟาร์มไปแล้วอะครับ ของหายเกลี้ยงเลย
หึ
เฮ้ย
มีเสียงปืนเสียงปืน
บอทบอท
อืม
เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ คน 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 เออ สองตัว อยู่ตรงนั้นด้วยอะ
เรียบร้อยครับ
บนบ้านด้วย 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 บนบ้าน บนบ้านเหลืองเนี่ย
โอ้มีรถจอดอยู่
บ้านเหลืองตัวหนึ่ง บนบ้านเหลืองตัวหนึ่งนะ
เรียบร้อยครับ ดาว ในบ้านครับ บ้าน บ้านฟ้าครับ
อ้าว
โดดลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว
เออ ครับ
ผมน็อกมันไปข้างกำแพงแล้วอะ
สามอีก
ข้างกำแพงมันดาวไปตัวหนึ่ง
ตัวน็อกตาย
สวยครับ นั่นแหละครับ
มีข้างกำแพงตัวหนึ่งอ้อมหลังได้นะ
ได้ได้ล็อกแล้ว
อุ้ย มีตัว
อ้าวสองตัวนี่ว่าสองตัวเพื่อนไม่ใช่ตัวหนึ่งสองตัวสองตัวอ้าวเบอร์หนึ่งอยู่ไหนนะเบอร์หนึ่งไปฝั่งผมมันยิงมันได้ฟรีเลยนะไปเหลี่ยมผมอะ
ซื้อ ซื้อชุบ รอ รอ ถ้ามีตังค์ก็ซื้อชุบก่อนเลยก็ได้
ลงที่เดิมตลอด
เนี่ยมันบังเนี่ยนะโอ้เจอแล้วเจอแล้วตรงหน้าต่างโอ้โห
ในบ้านครับ โอเคครับ วันนี้เราก็มาแบบ
ตายสองเลยเหี้ย
มา มามามาแบบมาเล่นนะครับสุ่มตี้มาไม่รู้ว่าตี้ใครนะครับ
มีอยู่สองตัวใช่
โอเคเราไปดูการเล่นเลย
เดียวเหลือตัวเดียวเพราะผมยิงแล้วซ้ำเลยผมยิงแล้วซ้ำแล้วตัวนึง
อ๋อ
เหลือตัวเดียวในบ้านเนี่ยหน้าเบอร์หนึ่งเนี่ย
ชาร์จชาร์จเลยไหมครับหรือว่ายังไง
เรามันเล่นเหลี่ยมนะ
น่าจะอยู่มุมนี้แหละ
โอ้สวย
เรียบร้อยครับ หมดตี้
หมด
โอเคเดี๋ยวยิงปืนชุบเพื่อนครับแล้ว
พี่พี่พี่ พี่มีตังค์ไหมครับ ซื้อยิงชุบเลยก็ได้
มีมีครับมีครับ
ศพผมมีคูณหกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าจะเก็บ เอ เค ผมนะ
อีก็ตกใจหมดเลยครับ แต่ไปยิงในวงนะ
เข้าวงก่อนค่อยยิงครับ เข้าวงก่อนค่อยยิงครับ เพราะผมได้บทเรียนมาแล้ว
ตายคาวงเลยแค่ อี เอ็ม เค อยู่ใน AirDrop นะเอาปะโอเคเหมือนกัน
เข้าข้างในวงก็ได้พี่เดี๋ยวผมหาของใหม่เอา
อืม
อุ๊ยมีคนยิงมา
มีคน
อย่าสาเหตุที่เรียก
โอ้โหไอ้เหี้ย
เป็นจุดล่อตา
เลย
ตีหนึ่งอะพี่
เออสามตัววิ่งมา airdrop เออกำลังวิ่งมา airdrop
อ๋อ
หลังก็เข้า
พี่ข้างหลังก็มา
เดี๋ยวว่าเอาใหม่เลยเอาใหม่เลยนานไป
อะไรอยู่มา
Summer.